มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยนายศักดิ์ กอแสงเรือง รองประธานกรรมการประธานในพิธี พร้อมด้วยนางศิริกุล โอภาสวงศ์ กรรมการและเลขาธิการ นายสุรพงษ์ เตชะหรูวิจิตร กรรมการและรองเลขาธิการ นายสุรพงษ์ เศรษฐภักดี กรรมการและรองเหรัญญิก และนายอรัญ โตทวด ผู้จัดการมูลนิธิ มอบวัสดุอุปกรณ์สนับสนุนการประกอบอาชีพของครัวเรือนยากจนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรจำนวน สิบเจ็ด ครอบครัว รวมมูลค่า สองแสนสองพันสี่สิบ บาท เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนอาชีพแก่ครัวเรือนยากจน สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือการแก้ปัญหาความยากจนเชิงบูรณาการร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย โดยมีนายบุญช่วยหอมยำเย็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานร่วมในพิธีพร้อมด้วยนางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรม ผู้ตรวจราชการกรรมการพัฒนาชุมชน คณะมูลนิธิกำแพงเพชร ประชานุเคราะห์ รวมถึงดอกเตอร์ประภัสรา เตชะไพบูลย์ อาสาสมัครกิตติมศักดิ์และนางสาวอัญชลีจงคดีกิจ อาสาสมัครศิลปินมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งร่วมในพิธี ณ ห้องประชุมพูนเขียวโรงเรียนวชิรวิทยา อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร และในโอกาสเดียวกันนี้ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้มอบจักรยานให้กับโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรจำนวน ห้า แห่งประกอบด้วย โรงเรียนบ้านบึงสามัคคีกำแพงเขต อำเภอบึงสามัคคี โรงเรียนบ้านสีทองสามัคคี อำเภอบึงสามัคคี โรงเรียนบ้านดงเจริญ อำเภอทรายทองวัฒนา โรงเรียนบ้านหนองโมก อำเภอคลองขลุง และโรงเรียนบ้านไผ่สวรรค์ อำเภอปางศิลาทอง รวม ห้าสิบ คัน คิดเป็นมูลค่า หกหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักเรียนที่ประสบปัญหาในการเดินทางมาโรงเรียน รวมถึงเป็นการแบ่งเบาภาระค่าพาหนะแก่ผู้ปกครองได้อีกหนึ่ง ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ลเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง